ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิจิสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเย็นวันนี้หาเล่นยังไงด่วนเลยนะกัมบะโอซาก้าส่งหนังสือขอสองตัวแข้งทีมชาติไทยไปร่วมทีมโดยกันนี้จับตากันให้ดีสองนักเตะไทยในลีกลุยลีกสูงสุดของเจลีกญี่ปุ่นนะฮะกับสโมสรกัมบะโอซาก้าทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นส่งหนังสือขอสองตัวสองแข้งทีมชาติไทยจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี อย่างทางด้านของชานรงค์พรหมศรีแก้วและก็ยศกรบุรพาเดินสู่เดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อจะเข้าทดสอบฝีเท้ากับทีมญี่ปุ่นช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ถึงนี้หากฝีเท้าเข้าตามีสิทธิ์ที่จะได้เห็นนักเตะไทยลุยเจลีกรายต่อไปในครั้งนี้ก็เป็นได้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรจะเป็นยังไงรอประกาศกันอีกครั้งก็แล้วกันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับด่วนเลยนะรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงบุรีรัมย์พบกับทางด้านของพนมเปญคราว ยอดทีมแกร่งของกัมพูชา ในการแข่งขันฟุตบอลทางด้านของปริซีซั่นนะฮะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์จากประเทศไทยพบกับพนมเปญคราวยอดทีมแกร่งจากกัมพูชาวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณ สนามช้างอารีนาเข้าชมฟรีอาจารย์ฝั่ง ดับเบิลยู นะฮะส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงมีดังต่อไปนี้ ศศลักษณ์ ธีรทร กุช บิโซรี สุภชัย คริสคริมปิม นฤบดินทร์ ดงกูล ดาเจโร่และก็พิธิวัฒน์นะฮะส่วนตัวสำรองก็จะมีศิวรักษ์ พรรษา รัตนากร ชาลลัมปุส ครู อาทิตย์ มอเรเลส ทาบินัส พงศกร เสกสรร เวกัส และก็วินเรียนนะฮะก็งานนี้เริ่มเตะไปกันแล้วเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นฝากไปให้กำลังใจและร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะเจอกับพนมเปญคราวเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะคิมพันกรลาออกจากเฮดโค้ชทีมชาติมาเลเซียประกาศแต่งตั้งปาร์คคังซอคุมทัพโดยกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนนะฮะเมื่อคิมพันกรกุนซือชาวเกาหลีใต้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชาติมาเลเซียชนิดเรียกว่าสายฟ้าแลบพร้อมกันนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศมาเลเซียหรือว่า เอฟ เอ เอ็ม ทำการประกาศแต่งตั้งปาร์คคังซออดีตเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามขึ้นนั่งตำแหน่งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ในครั้งนี้ทันทีซึ่งนั่นหมายความว่าปาร์คคังซอจะได้พบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคของมาสดาอิชิอิในการแข่งขันในศึก เอ เอฟ เอฟ Cup สองพัน ยี่สิบสี่ โดยมาเลเซียอยู่กรุ๊ป เอ ร่วมสายกับทีมชาติไทย สิงคโปร์และก็กัมพูชาสำหรับทางด้านของปักคังซอเนี่ยเป็นกุนซือที่สร้างความสำเร็จสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลเวียดนามในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ปาร์คคังซอจะไปแทนที่คิมพันกรจากทางด้านของมาเลเซียจริงหรือเนี่ย ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันไงเสือป่าราชาต่อสัญญากับเลสลี่อีกหนึ่งซีซั่นนะ โดยนครปฐมยูไนเต็ดต่อสัญญากับเรชชี่อัปโรอีกหนึ่งฤดูกาล ซึ่งงานนี้เสือป่าราชาประกาศต่อสัญญากับเรชลี่อัปโรลุยศึกไทยลีกกับทีมต่อในฤดูกาลนี้ โดยที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเลสลี่ลงสนามให้กับทางด้านของนครปฐมยูไนเต็ด ยี่สิบเจ็ด นัดยิงได้ สิบ ประตู เป็นดาวซัลโวของทีมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นว่างานนี้นะผมก็เตรียมตลาดซื้อขายกันต่อไป คนต่อไปจะเป็นใคร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงตำนานธำรงไทยพาแข้ง ยู สิบเอ็ด ปี ล่าฝันยุโรปนะ โดยการนี้ก๊อฟอาจพลระดมเด็กนะฮะ เดินหน้าสานฝันเยาวชนรุ่น สิบเอ็ด ปี ของทีมยุวชนธำรงไทยไวกิ้ง ด้วยการพาลุยการแข่งขันฟุตบอลสองรายการใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ โดยคุณก๊อฟอาจพลระดมเล็ก อดีตนักเตะดำรงธำรงไทยสโมสร ที่เคยเดินทางไปค้าแข้งยังประเทศสวีเดน กับสโมสรปังกา รวมไปถึงยังเคยโลดแล่นในลีกฟินแลนด์ เดินหน้าสานฝันนักเตะเยาวชนไทย รุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีของทีมยุวชนธำรงไทยไวกิ้ง ด้วยการพาไปลุยการแข่งขันฟุตบอลสองรายการใหญ่ระดับโลกเพื่อจะเปิดประสบการณ์ และก็สร้างความเชื่อมั่นบนเส้นทางลูกหนังฟุตบอลอาชีพกับทางด้านของเยาวชน โดยทีมยุวชนธำรงไทยไวกิ้งจะเข้าร่วมนะฮะการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรายการชั้นนำของโลกสองรายการประกอบไปด้วยโกเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองโกเดนเบิร์กประเทศสวีเดน และบอกวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม หลังจากนั้นจะเดินทางต่อไปยังประเทศเดนมาร์กเพื่อจะร่วมแข่งขัน ตาน่าคัพ สองพันยี่สิบสี่ และบอกวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมในครั้งนี้ ทั้งสองรายการทีมธำรงไทยไวกิ้งได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ถือธงชาติร่วมเดินพาเหรดในปีเปิดพิธีเปิดการแข่งขัน โดยเฉพาะโกเชียนคัพซึ่งใช้สังเวียนอุนสเบรวีสเตเดียมเป็นพิธีเปิดสนามแห่งนี้ เคยใช้การแข่งขันศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าห้าแปด นัดชิงชนะเลิศ โดยในรายการนี้มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ทีม จาก เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก และมีผู้เข้าร่วมพิชมพิธีเปิดในสนามมากกว่า แปดหมื่น คน โดยคุณก๊อฟอาจพลเนี่ยวางเป้าหมายสำหรับเยาวชนเพื่อจะเปิดประสบการณ์ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทางด้านของเยาวชนไทยในการเดินตามความฝันการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ในอนาคตอันใกล้นี้ และอดีตที่ผ่านมาก่อนจะไปค้าแข้งยุโรปก็เคยผ่านสังเวียนการแข่งขันนี้มาแล้วเช่นเดียวกันโดยชุดขุนพล ยู สิบเอ็ด ปีของทีมธำรงไทยไวกิ้งที่นำทัพมาโดยก๊อฟอาจพลประกอบไปด้วยภูมิรพีแพงพุยธรรมรัตน์ชื่นจิต สังเสตแก้วจันทร์ พลรณัฐ ณ นคร จตรพัฒน์สิงห์เชื้อ โชติพัฒน์ชื่นแสนสุข อภิภู บุญผ่อง อาพันษาทัตโท ณัฐนันท์เขียวพันธ์ นวริศสนสิริ และก็ภูวรินทร์สร้อยธรรมา อรอัธพล ธรรมกันธา ปัณณวิทย์ วรรณภา สรวิทย์หมื่นหาน สุพจน์ระดมเล็ก โดยหัวหน้าคณะการเดินทางสำเนาหมื่นหานผู้จัดการทีม ถากรเนนจิ๋วหัวหน้าผู้ฝึกสอน และก็พรชวีแพงพุย เจ้าหน้าที่ทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หากผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจนะครับทีมยุวชนรุ่น ยู สิบเอ็ด ปีของไทยกันด้วยนะครับไปเฉิดฉายบนเวทีโลกในครั้งนี้โอ้โหนะฮะมีชุดมาสคอตด้วยนะครับผมเป็นชุดตุ๊กๆนะฮะแบบที่ไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการเป็นแบบแนวไทยๆของเรานั่นเองดูแล้วน่ารักน่าชังครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ คอนเซสโปรเสริมแข้งใหม่ปาร์คมินกิวจากสุวรรณนะโดยฮอกไกโดคอนเซสโปรนะฮะทีมอันดับสุดท้ายของตารางฟุตบอล เจ วัน ลีก สองพันยี่สิบสี่ หลังผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมบรรลุข้อตกลงคว้าปาร์คมินกิวแบ็กซ้ายจากซูวอน เอฟ ซี ทีมในศึกเคลีกของเกาหลีใต้ร่วมทีมเลกที่สองในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งดาวเตะเลือดโสมในวัย ยี่สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรอยู่กับซูวอน เอฟ ซี มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสาม จะถูกปล่อยยืมไปที่กิมซอนซังมูเป็นเวลา หนึ่ง ปีครึ่งจะมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ เค ทู ด้วยผลงาน สี่สิบเอ็ด นัดยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์จนกระทั่งหมดสัญญาในการยืมเจ้าย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพนกขแมวเมืองเหนือในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้และจะสวมเสื้อหมายเลขสามลงเล่นในกระทางทีมในครั้งนี้สำหรับทางด้านของปาร์คมินกิลเคยเป็นแข้งเยาวชนของสโมสร เอฟ ซี โซเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่ปี สองพันสิบเจ็ด จะไล่ได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จนถึงปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ย้ายไปแทจอนซิติเซนด้วยสัญญายืมตัวจากนั้นปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็ย้ายขาดไปที่สุวรรณ เอฟ ซี และก็ได้ลงเล่นให้กับทางด้านของทีมในครั้งนี้ทั้งหมดมากถึง หกสิบเอ็ด นัดยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีกทำสามแอสซิสต์และก็ถูกปล่อยยืมไปที่ปูซานไอพาร์คจนหมดสัญญาและก็กลับมาที่ซูวอน เอฟ ซี ในครั้งนี้ส่วนผลงานในนามทีมชาติก็เคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดเยาวชน ยู สิบหก ปี ยู สิบแปด ปี และก็ ยู สิบเก้า ปีในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิจิสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ